ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดินทางเมื่อคืนมาถึงประมาณสักตีสี่สวัสดีเลยกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางยูทูบและทางเพจครับ โอ้ไก่กับห้องกับคันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ อ๋อ ดูนะ ดูถังน้ำมันนะครับ น้ำมันหยดติ้งๆเลย ผมก็คงต้องได้เอาไปทำใหม่อีกแล้ว ไม่จบครับ เบิ้งน้ำมันเบิ้งน้ำมันหน่อยครับ โอ้ย ผมก็ว่าเฮ็ดให้น้ำเนี่ยนะ เปลืองก็กินเปลืองก็ลดกินอีกนะเนี่ยมันหยดเนี่ย บ่เหลียวตรงนี้ จะถอด นี่แตกออกหมดเลย ตามรอยเนี่ย โอ้ ก็ ก็มีประเด็นก็ตามนั้นแหละที่ผมขึ้นไปนะครับ
กลับมา
ไม่อยากจะ อัดคลิป ขายอู่หรือว่า ทำลายใครนะครับ เอาจริงๆก็มันเป็นประเด็นแล้วผมก็ขออนุญาตพูดซะหน่อย ทำไม
เติมน้ำมันเขาย่อยจริงๆเหมือนเดิม
เนี่ย ดูถังน้ำมันนะ หมดเนี่ยไม่ต้องห่วงอ่ะเยอะเยอะแน่นอนอ่ะก็หยดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็คง ก็คือว่ารถมัน มันเป็นอย่างนี้ผมเชื่อมมาแล้วฝั่งนี้ผมเอาไปเชื่อมแล้ว เชื่อมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนมันรั่วฝั่งนี้นะครับ ผมก็ไปเชื่อมแล้วไปเมื่อกี้ก็ เอาขึ้นไปเมื่อกี้ก็บอกว่าให้ทำถังน้ำมันให้ด้วย มันรั่วสรุปแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ ที่เอาขึ้นไปนะครับหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆ คนที่โทรหาเมื่อคืนนี้รับโทรศัพท์อยู่ประมาณสามสายเมื่อเช้าอีกนะครับ ก็หลายๆคนที่ว่าจะไปจองรถจะไปเอาแล้วก็คนที่ซื้อมาแล้ว โทรมาหานะครับ โทรมาหาผม ถามว่าเป็นยังไงมั่ง อืมก็พูดกันแบบ ตรงๆนี่แหละเนาะ ขึ้นไปครั้งนี้ก็เฟลนะครับ อาการ เหมือน เสียความรู้สึกหน่อยๆ เพราะว่าทำไม ทำไมถึงเสียความรู้สึกก็ ก็ตามที่พูดนะครับ ไอ้เทอร์โบเนี่ย เออ ผมก็เคย ผมอยากอยากได้ตั้งแต่แรกๆก็แหละก็บอกว่าจะใส่เทอร์โบคู่เออพอใส่ก็ บอกว่า เออยังไม่รับประกันตอนนั้นนะครับ ก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้รับประกันก่อนพอพอพอมันรับประกันแล้ว เทอร์โบรับประกันแหละก็ก็บอกว่าเออ พี่ตอนนี้เทอร์โบผมสองสองเทอร์โบเนี่ยผมรับประกันเลยนะเออผมก็โอเค มาปีที่แล้วก็บอกว่าให้ผมเอาไปใส่นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเดี๋ยวจะลงมาเอา <laughs> บอกผมสิบอกว่าเกี่ยวเขาเลี้ยว สิลงมาเอารถขึ้นไปใส่เทอร์โบให้ผมก็รอนะครับ รอแล้วรออีกจนถึงฮอดย่ำเกี่ยวเขาแล้วผมก็ถามพยายามทักถามว่า ตอนไหนจะมาเอาให้ผม เขาบอกว่าเออพี่ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้ลงไปเดี๋ยว รถเทรลเลอร์ลงไปขอตังค่าเติมน้ำมันผมก็ยินดีจะให้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรผมผมอยากได้เทอร์โบคู่เฉยๆเนี่ยแหละเรื่องของเรื่องก็ ทำคอนเทนต์ด้วยแหละเออใส่เทอร์โบคู่แล้วก็ฟังทรงฟังเสียงเอออะไรประมาณนั้น แล้วทีนี้ ก็ไม่เอาลงมาจนจะเกี่ยวอีกปีเนี่ยจนจะถึงเกี่ยวแล้วนะครับจะถึงเกี่ยวแล้ว ผมก็เลยบอกเออเดี๋ยวผมเอารถขึ้นไป ไปใส่ก็ตอนไปก็บอกว่าจะใส่ให้ เมื่อวานผมไปรับรถเทอร์โบคู่ไม่ได้ใส่ ผมเสียความรู้สึกนะ ผม ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เออ มันบางอะนะ ไอ้ตรงนี้
เดี๋ยวถอดออกเอาไปให้เขาเสียบ
อันนี้นะ ท่อ ส่งข้าวนี่นะมันทะมันทะลุครับ ใบเกลียวมันไปโดนแล้วมันทะลุ ก็
กองรองมันแตก
ผมก็นึกว่าจะเปลี่ยนให้ใหม่หรือจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้นะผมไม่เห็นสภาพเมื่อวานผมผมพูดไม่ออกผมก็เลยไม่พูดเลย ถ้าจะเชื่อมแบบนี้เนาะ โอ้ผมไม่เอาขึ้นไปถึงนครปฐมหรอกจากนี่ไปเกือบหกร้อยกิโล ไปเชื่อมแค่นี้เหรอ โอ้ ค่าน้ำมันไปกับเที่ยวละสองหมื่นผมไปสองเที่ยวสอง ไอเที่ยวเที่ยวละเกือบสองหมื่นอะ หมื่นกว่า เอสเจ็ดร้อยอะ แม่ง ไปไปถึงแล้วก็ไปเห็นเชื่อมให้แบบนี้ โอ้โห สบายใจเลยนะครับสบายใจดี ก็ไม่รู้จะพูด ผมก็เลยกลับมาแบบ เสียหัวหน่อย
เขาก็บ่เจ้ามาว่าด่วนมาด่วนมา
อืม ก็ดูดูเชื่อมนะให้ผมนะ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ไอเรามัน ก็ไม่ได้อยากจะพูดมากหรอก ก็เอาถ้าจะถ้าจะปะให้อ่ะปะก็ ตัด หน่อยๆแล้วก็ติ๊กเออให้มันรอยเชื่อมมันสวยๆหน่อยถ้าไม่เปลี่ยนให้นะ พี่ดูรอยเชื่อมเลย อันนี้เหมือนเหมือนผมเชื่อมเองเองเลย ถ้าจะเชื่อมแค่นี้ลวดสแตนเลสที่บ้านก็มี ไม่กี่บาทครับ กับการที่ผมเสียเวลาไปครึ่งเดือนแล้วก็ เอารถขึ้นไปจอด นึกว่าจะแบบเออ ทำให้ ออกมามันดีหน่อยดูดีหน่อย โอ้ ผมไม่ได้เป็นคนเรื่องมากนะ ผมแบบสบายๆนะครับ แต่ว่า เมื่อวานนี้ผมตอนผมกลับผมไม่ได้บอกเลยผมว่าผมผมไม่พูดแล้ว ผมเสียความรู้สึก ก็นึกว่าแต่ ไปไปถึงจะทำให้เอออย่างนั้นอย่างนี้ ผม ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากอะ่ะผมต้องการแค่รถที่มันทำงานได้เออมันโอเคเออมัน ตรงไหนที่มันไม่ได้ดีนะมันคลำไม่ครบนะ อย่างนั้นอย่างนี้ดูแลให้ผมหน่อยหลังการขายก็ เราไม่ได้ซื้อรถคันละ อ๋อสามแสนอย่างเงี้ย รถคันละสองล้านอ่ะ
ไม่เอาแล้วดึงทำไม
รถคันละสองล้าน มันก็
แค่ที่สิเบิ่งสักคนยังเอา
น่าจะมีบริการที่มัน แต่ถ้าผมซื้อซื้อมือสองมาอย่างเงี้ย ให้ผมซื้อมือสองต่อจากคนอื่นมาเออผมสิบอ สิบเบาเลยนะครับผมสิบเบาสิบอสิบเสียเลยแสดงว่าเจ้าของซื้อ รถมาถือขั้นบดีที่มันมันพังแล้วเออซื้อมือสองตอนนั้นก็ก็คือ ยอมรับสภาพไปแต่ว่านี่ผมซื้อมือหนึ่งอ่ะ จากอูอ่ะ โอ้ ผมก็เลย ตอนแรกก็ว่าในความคิดนะว่าเนี่ยเอาจริงๆอ่ะผมก็ผ่อนเขาแหละ หมดงวดแหละจะเอาอีกสักสักคัน โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ผมคงไม่ไหว นะครับแบบนี้คงไม่ไหว ไม่ไหวหรอก คันนี้เออเมื่อเช้านี้ก็มีหลายคนทักมาถามว่าเกี่ยวได้เท่าไหร่แล้วกันคันนี้ก็ดูตามสภาพ หนึ่งพันหกร้อยไร่ครับ ได้อยู่ประมาณนี้ เกี่ยวสองปีนะครับ หนึ่งพันหกร้อยไร่ ก็ ผมก็ไม่ได้ลุยอะไรมากหรอก เกี่ยวแค่นาปีปีหนึ่งแค่ยี่สิบวันนาปังผมไม่ได้ลงนะ นาปังผมไม่ได้ลง ก็ถามว่า ผมแค่ต้องการเออทำให้ผม นิดหน่อยก็โอเคแล้วก็คือเรื่องของเรื่องก็ ช่วงล่าง มันมันยุบเข้าไปไอ้ตรงเนี้ย ผมก็ไปจ้างช่าง ไปเชื่อมถ้าผมจะ เอาเทเลอร์ ผมวิ่งจากอุบล ขึ้นไป เพื่อที่จะ ไปเชื่อมแค่นี้ ผมผมไม่ช่างอยู่บ้านนี่ทำให้ก็ได้มันมีอู่อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าที่บ้านผมไม่มีอู่มันก็มีคนทำ ก็ ก็เลยแบบกลับกลับมาแล้วเสียความรู้สึกหน่อย อืมก็ขอระบายหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ตามตามที่ผมขึ้นไปเนี่ยเออยอมเสียเงินสองหมื่นเนี่ยเพื่อเพื่อไปเอาใส่โบคู่ให้ แล้วก็ลงมาได้คอนทงคอนเทนต์เออได้ถ่ายรถใหม่เทอร์โบคู่ เก็บเออรอยรั่วรอยซึมที่มัน ทำไม่ดีนะผมก็พูดแบบว่าทำไม่ดีนะไอ้ถังน้ำมันอย่างเงี้ย อ่าพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ดู ดูหน่อยนะครับว่า ก็ดูน้ำมันหยดอ่ะ ผมก็ไปบอกอย่างดีว่าเออถังน้ำมันมันรั่วเนี่ยทำให้หน่อยเชื่อมให้หน่อย เมื่อวานนี่ผมก็เมื่อวานน้ำมันมันไม่มีเยอะนะ ผมก็เลยไม่ไม่เห็นมันหยด วันนี้ผมจะไปเกี่ยววันนี้ผมมีคิวเกี่ยว ผมก็ซื้อน้ำมันมาใส่ แม่งน้ำมันก็หยดอยู่อย่างเงี้ย โอ้หนักกว่า หนักกว่ารถกินเลยเนี่ย เสียความรู้สึกครับ ก็ไม่อยากจะพูด หรอก แต่วันนี้มัน หมดความอดทนแล้ว ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ก็ผมไม่ไปก็ได้ผมผมไม่ซ่อมแล้วก็จ้างจ้างช่างซ่อมเยอะแยะนะครับ อูเยอะแยะที่เขาจะช่างที่จะรับซ่อมนะ แต่ว่าผมยังค้างงวดอยู่ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนจ่ายงวดสุดท้ายแล้วกัน นะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ขับรถไปสองรอบอะ กลับทะเลไปสองรอบเพื่อไปเอาเพื่อไปเชื่อมแค่เนี้ยตัดเลสเชื่อมแค่เนี้ย เออ ผมก็มานั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะผมจะพูดดีไม่พูดดีวะ ขับรถไปไปกับพันกว่ากิโลสองรอบอะ เพื่อไปเอารอยเชื่อมนี้เนี่ย เนี่ย เอาดูรอยเชื่อมนะ เอา รู รูโบเลย มันใช่เหรอวะ ไอ้ตัวนี้ปรับฟางไม่ได้เขาก็เออใส่ไอ้นี่มาให้แผ่นนึงเอาก็ได้ดีหรอกดีขึ้นกว่าหน่อย มูลค่าประมาณสักสองสามร้อยสองเออสองร้อยไป ก็เหล็กค้ำอันนี้ก็น่าจะอันนึง กี่บาทวะ ไม่รู้ ไม่น่าจะเกิน อันละห้าหกร้อยหรอมั้ง ก็มันอ่อนอ่ะมันแตกอ่ะตอนแรกไม่ได้ค้ำมันก็แตกหมดเลย ก็เลยโอ้ ก็ได้มาแค่นี้แหละนะครับ ก็ขอระบายหน่อยแล้วกันนะครับ เออก็ได้ทำกาดให้ใหม่แหละเชื่อมกาดใส่ให้ใหม่ กาดมันขาดออกหมดเชื่อมแล้วเชื่อมอีกมันไม่อยู่นะครับ อ๋อก็มีอยู่แค่นี้ครับ ระบายความในใจหน่อยหลังจาก ที่ไปมา เอาเจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวไปลงเกี่ยวแล้ว อาจจะระบีเสร็จแล้วนะครับครึ่งวันมาแล้วอาจจะระบี ก็ เดี๋ยวเจอกันตอนเกี่ยวครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ